ราคานี่คือชาวบ้านไม่มีสิทธิ์จะบอกว่าขายเท่าไหร่
ไม่มีสิทธิ์จะบอกว่าจะขายเท่าไหร่แต่เขาจะเป็นคนบอกคือบวกลบคูณหารไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่า โอ้โห
รวมแล้วก็คือชาวบ้านเป็นคนมารับจ้างบริษัทปลูก แต่ชาวบ้านมาทำลายธรรมชาติ
อืมนี่แหละคือการทำลาย
ทำลายธรรมชาติแล้วคือทำร้ายคนทั้งชาติ
ครับมันส่งผลกระทบ
แต่บริษัทไม่เคยรับผิดชอบ
อืม
บริษัทไม่เคยแสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นบริษัท
อยากจะได้แต่วัตถุดิบอย่างเดียว
วัตถุดิบที่ราคาต่ำสุดคุณภาพดีที่สุด
ผลิตเข้าโรงงานให้ได้มากที่สุดกับอุตสาหกรรม
เหมือนกับโรงเรียนที่ฉันไปสร้างให้อ่ะ
ฮะทำไมฮะหลวงปู่
แม่วินอ่ะ
ทำไมฮะ
ก็เอาลูกไก่มาแจก เอาลู
คือบริษัทเนี้ย
กไก่มาแจก
เอาลูกไก่ไปแจกโรงเรียน
เอาลูกปลามาแจก
ให้ทำอะไรฮะ เอาลูกปลามาด้วย
เอาลูกปลา
ฮะ
ปลาทับทิมมาแจก
โอ้ยพัน ให้โรงเรียนทำอะไรฮะหลวงปู่ให้เขาอนุบาลเพาะเลี้ยงให้
เอามาเลี้ยงไง ให้เลี้ยงแต่
โอ้ แล้วเขามารับซื้อ
คุณต้องซื้ออาหารนะ ไม่รับซื้อ
ฮะ
คุณต้องซื้ออาหารจากบริษัทนะ
เอาเหรอ ก็คือบังคับไม่ซื้ออาหารที่จะไปเลี้ยง
เอา กินอย่างอื่นมันไม่โตไง
อ๋อเหรอ
มันเหมือนกับตัดต่อพันธุกรรมเอาไว้แล้วเขารู้ว่าไอ้ลูกไก่ของเขามันจะต้องกินอาหารนี้เท่านั้น
ต้องกินอันนี้
ลูกไก่จึงจะโต
โอ้โห
แล้วปลาที่เขาเอามาแจก
ครับ
ก็ต้องกินอาหารของเขาเท่านั้นจึงจะโต
แบบนี้ โอ้โห
เราก็เลยบอกโอ้ยอย่างนี้ก็ซื้อไก่มันมากินเลยไม่ต้องไปเสียเวลาเลี้ยงให้มันเมื่อย
นั่นน่ะสิ
ว่าเป็นขี้ข้าให้มัน
นั่นสิเขาคิดไม่หมดแล้วอ่ะดูสิ
คือเขาวางแผนไว้หมดแล้วไง
โอ้ใช่ฮะใช่ฮะ
ชาวบ้านไม่ได้รู้เรื่องคือ
รู้ไม่ทันเขาไง
รู้ไม่ทันเขาเหมือนกับว่าเขาให้ก็เอา
ครับ เอาก็ดีใจสิเขามาให้เขามา
แบบแล้วแถมทวงบุญคุณอีกโอ้โหขึ้นป้ายตัวเบ้อเลยซี
จะได้กินปลาเอ้าเหรอ เออ ต้องเอาสักบริษัทหนึ่ง
อะไร ซีซัวสนับสนุน
เอาบริษัทซีซัวเนี่ยนะ
ซีซัวสนับสนุน
โอ้ได้มีตั้งป้ายให้เขาด้วย
นะตึงไปด้วยต้องขึ้นไปด้วยโครงการอาหารกลางวันเด็กซีซัวสนับสนุน
โอ้ โดยบริษัท นี้ซีซัวเข้ามาจริงๆเหรอเป็นบริษัทใหญ่ซะด้วย
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ้โหบ้านเมืองเรานี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้
ครับ โอ้นี่ไม่ใช่โดนเฉพาะที่นี่นะหลวงปู่น่าจะโดนกันทั้งประเทศเลยแบบนี้
ไม่มีที่ไหนไม่โดน
เพราะเหรอ
ไม่มีที่ไหนไม่โดนฉันก็ไปมาทั่วแผ่นดินแล้ว
โอ้
แบบนี้ทั้งนั้น
โอ้ยทีนี้ผลกระทบแล้วก็ผลเสียมันก็เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนเองทั้งหมดนั่นแหละครับหลวงปู่
แล้วถ้าถามว่า
ครับ
ไอ้ปลาก็ดีที่เขามาแจกไอ้ไก่ไข่ที่ลูกไก่ไข่เขามาแจกลูกไก่เนื้อมาแจกไม่กินอาหารของเขาได้ไหม
อ่า ครับ ได้ไหมฮะ
ก็บอนไซอยู่งั้นน่ะ
อืม
แล้วถามว่าอาหารของเขากับอาหารที่คนอื่นๆทำขายน่ะ
ครับ
ราคาไม่เหมือนกันเลยนะ
อุ้ย
ต่างกัน 10% นะ คือของเขาในราคาแพงเพราะเขาบอกว่าเขากินแล้วเขาได้ผล
นะฮะ ราคาจะสูงกว่า อ๋อ
แต่ของชาวบ้านเนี่ยของคนอื่นทำเนี่ย
ครับครับ
ไม่ได้ผลเพราะว่าไม่โตรอตาย
อ๋อ
ชาวบ้านก็ไม่อยากเสียเวลา
ไม่อยาก ก็เอาที่แบบมันได้ผลดีกว่า
เอาที่ได้ผลก็ต้องยอมซื้อของแพงมา
ก็ยอม อ่าอ่า
แต่หารู้ไหมว่าไอ้ส่วนผสมในของแพงนั้นแหละมันคือแรงงานของชาวบ้านที่ปลูกพืชให้เขาไป
ทำไมฮะ โอ้ อ่า
ก็คือข้าวโพด
เพื่อทำอาหารสัตว์ครับ
อาหารสัตว์ต้นกระถิน
ครับ เหล่านี้แหละ
นั่นมันของชาวบ้านของพวกเขาทางนั้น
อ๋อ
แต่ก็มาโขกราคาเพิ่มขึ้นอีตอนซื้อวัตถุดิบ
อ่า ซื้อถูกมาก
ซื้อถูก
อืมขายแพงมาก
พอได้วัตถุดิบเอามาผลิตเป็
เป็นอาหาร
นอาหารสัตว์
ครับ
เอามาขายแพงมาก
โอ้โหนี่มันต่างกันแบบนี้อะเขาก็สร้างเขาเรียกว่าช่องห่างออกไป
ก็ใช้ช่องว่างระหว่า
อ่า ครับครับ
งราคา
ครับ
แล้วก็ระหว่างกระบวนการผลิตของสินค้ามาเป็นเครื่องมือในการโขกสับและดูดเลือดชาวบ้านชาวบ้านไม่รู้เรื่องหรอก พอประชุมทีก็โอ้โหวันนี้ปีนี้
มาอีกแล้วมาแจก
เอามาแล้วบริษัทซีซัว ซีซัวจำกัดมาอีกแล้ว
เออ มาอีกแล้ว
ซีแหงมาอีกแล้ว
ครับ ทีนี้ชาวบ้านเขาเริ่มตั้งที่หลวงปู่มาสัมผัสวิถีชีวิตชาวบ้านก็เริ่มจะรู้ทันบ้างหรือยังเริ่มจะเห็นผลกระทบที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเองเรื่องของเศรษฐกิจเองทุกวันนี้แทนที่จะดีขึ้นรวยขึ้นหนี้มากขึ้น
เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
ชีวิตเองแทนที่จะดีขึ้นสุขภาพแย่ลง
เขาเริ่มแล้วเพราะว่าเท่าที่รู้เนี่ย เกษตรรัฐบาลนี้นะ
ครับครับ
พวกเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัด
อ่า อ่า
แล้วก็มีอาสาสมัครเกษตรตำบลเนี่ยอย่ามาทำนอนกินเงินเดือนอยู่ในห้องแอร์นะ
ครับ ไม่ให้นอนกิน
ต้องออกมาให้ความรู้กับชาวบ้านนะ
อ๋อครับ
ในสนับสนุนเรื่องหลักการเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต้องมาทำให้ชาวบ้านได้เข้าใจถึงมูลฐานเบื้องต้นในการที่จะทำเกษตรอินทรีย์
อ๋อ ครับ อ๋อครับ
เกษตรหลักทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
แล้วก็ขับเคลื่อนโดยโครงการหลวงของพระเจ้าอยู่หัวซึ่งมีอยู่ทั่วไป
ใช่ครับ
พระเจ้าอยู่หัวทรงกระจายโครงการหลวง ชาวบ้านก็บอกว่าทำแล้วขายไม่ได้
ครับทำยังไงครับ
ไปขายโครงการหลวง
โครงการหลวงก็รับซื้อ
รับซื้อทั้งปีสมมุติว่าตะไคร้ถ้าคุณปลูกตลาด
ครับ
วันหนึ่งคุณขายได้5 บาทโครงการหลวงรับซื้อ15
อ่า
บาท
โอ้
แต่ถ้าวันหนึ่งไอ้ตะไคร้นี่มันขยับไปเป็น25 บาท
ครับ
โครงการหลวงก็ยังซื้อ15 บาทถามว่าทำไมซื้อก็เพราะว่าเขารับซื้อทั้งปี
ตลอดทั้งปี คือราคาเนี้ยครับ
ไม่ว่าคุณจะ ขายราคาตลาดมันเหลือ 5 บาทเขาก็ซื้อ
หน้าไหน อ่า <laughs> ครับ
15แล้วไอ้ราคา25ถามว่ามันมีกี่วัน
ครับ อ่า ไม่กี่วัน
มี2 วัน
<laughs> มีแค่2 วันเอง
มีอยู่2วัน
คือราคามันจะขึ้นขึ้นลงลงตามฤดูกาล
ตามฤดูกาลตาม demand supply ตามความต้องการแล้วก็สินค้าที่มี
อ๋อ ครับ ตลาด ครับ
แต่ไอ้สินค้าที่มีมันมีมากกว่าความต้องการอยู่ตลอดทั้งปี
โอ้ ถ้าอย่างนั้นราคาก็ไม่ค่อยดีละถ้าสินค้าที่มีมาก
โครงการหลวงก็ประกันราคาไว้ให้
เอาประกันไว้ที่15 บาท
หรือไม่ก็25
ครับ
บาทอย่างผักกะหล่ำปี
ครับครับ ครับ
เราไปซื้อปลูกมาเราไปขายตลาดหรือขายไม่ได้โครงการหลวงรับซื้อหมด
อืม อืมลดประกันราคาไว้ไม่ว่าจะปลูกยังไง
รัฐบาลก็ใช้หลักคิดนี้เอามา
ครับ
เกษตรอำเภอเกษตรตำบลเกษตรจังหวัด
ครับ ครับ
อาสาเกษตรจะต้องมาหาวิธีทำตลาดเขาก็เลยทำตลาดประชารัฐขึ้นไง
อ๋อนี่ไงมีตลาดประชารัฐเกิดขึ้นมาในยุคนี้ครับ
ผู้ซื้อ ผู้ขายผู้ผลิตมาเจอกันเอง
ครับ มาเจอกันพบกันที่ตลาดตรงนี้เป็นจุดนัดพบจุดนัดหมายที่ก็ไม่ต้องไปผ่านใครนะหลวงปู่
ไม่ต้องผ่านมือพ่อค้าคนกลางไม่ต้องผ่านไหนแล้วก็มาถึงก็
ฮะ
หน้าที่พักเนี่ยถ้าคุณจะมา
ฮะ ตรงไหน ตรงหน้าอบตเนี่ยเหรอหลวงปู่
วันรู้สึกวันเสาร์อาทิตย์
หน้าอบต ครับ
พุธเสาร์อาทิตย์อะไรเนี่ย
โอ้ตรงหน้าอบตเนี่ยนะ
ก็จะมา หน้านี่แหละ
โอ้ครับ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 
ก็จะเห็นชาวบ้านขนเอาเข่ง
ครับ ครับ อ่า
ผักเข่ง
ครับ
หมูเห็ดเป็ดไก่ที่ตัวเองเลี้ยงปูหอยปัวปลาอะไรทั้งหลายก็มาขายตรงเนี้ย
อ่า ครับ เลี้ยงเองปลูกเอง
ขายเอง
แล้วก็เอามาขายเองมาเจอคนซื้อเอง
แล้วก็คนซื้อก็ต่อรองได้ตามอำเภอใดคนขายก
อ่า ครับ ยินดีจะขายก็ขาย
็ พร้อมขายในราคาที่เขาอยู่ได้
อ่า อ๋อ เจอกันโดยตรง
นี่คือสิ่งที่รัฐบาลพยายามจะกระทำ
เพิ่งมามีในรัฐบาลนี้แหละ
ก็ มันจำเป็นนะเพราะว่านี่คือพลังของแผ่นดิน
ครับหลวงปู่
พระเจ้าอยู่หัวท่านบอกว่าประชาชนถ้าเป็นสุขทุกคนมีกินมีใช้
ครับ
บ้านเมืองนี้ก็มั่นคง
โอ้นี่สอดคล้องตามปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่องแนวคิด
เศรษฐกิจพอเพียง
ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็พระราชทานให้กับคนไทยทั้งประเทศได้ไปใช้กันนะครับ
เวลาหลวงปู่ไปชวนชาวบ้านมาปลูกป่าไปคุยกับเด็กนักเรียนเราก็จะบอกว่าน้องหนู
ครับ ครับ
ให้น้องหนูมีที่เป็นพันไร่ถ้าน้องหนูไม่มีน้
อ๋อ
ำน้องหนูก็
มันปลูกอะไรไม่ได้นะครับ
ทำอะไรไม่ได้
ครับมีที่เป็นพันไร่ไปทำไมเนี่ย
น้องหนูมีที่พันไร่แต่น้องหนูอากาศร้อนแล้งที่ของหนูเป็นทะเลทราย
ครับ ไม่มี โอ้ย ครับ
ต้นไม้สักต้นมันไม่ขึ้น
ปลูกอะไรไม่ได้ ครับ
หนูจะมีเอาไปทำไม วันนี้หนูมี10
ครับ
ไร่5 ไร่แต่ทุกตารางนิ้วของที่หนูมันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชเขียวขจี มีต้นไม้มีแหล่งน้ำลำธาร
อืม ครับ
น้ำไหลไฟสว่างทางดี
ครับ
น้องหนูจะทำอะไรมันก็ดีไปหมด
อ๋อ
แล้วทำไมหนูไม่คิดที่จะทำตอนนี้ถ้าหนูปลูกต้นไม้ซะตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่
ครับ อ่า
12 14 15 อีก20
อ่า
ปีข้างหน้าหนูก็ได้ใช้มันแล้ว
เพราะต้นไม้ก็โตขึ้นมาพอดี
ใช่ต้นไม้ก็โตนี่คือเจดีย์ถ้าถามฉันว่าระหว่างเจดีย์
ครับ ครับหลวงปู่
กับต้นไม้
ครับ
ฉันเลือกที่จะปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้
ไม่สร้างเจดีย์ แต่ฉันพูดอย่างนี้มาเสมอว่าถ้าให้ฉันเลือกได้ระหว่างเจดีย์
ครับ
ที่บรรจุอะไรอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ครับ
กับการปลูกต้นไม้ฉันเลือกปลูกต้นไม้เพราะต้นไม้เป็นเจดีย์สีเขียวที่ให้คุณประโยชน์ต่อแผ่นดิน
ให้ประโยชน์
เป็นที่พึ่งพาอาศัยของสัตว์แม้มนุษย์เวลา ตอนนี้เรายังอาศัยต้นไม้บังเงาอยู่เลยใช่ไหม
ใช่ครับหลวงปู่ที่เราได้ร่มเงามานั่งนะตรงเนี้ย
นี่แหละนี่คือประโยชน์
ก็อาศัยเงาต้นไม้นะครับตรงนี้
ใช่
แล้วอากาศก็บริสุทธิ์เนี่ยก็ออกซิเจนจากต้นไม้นะครับ
ก็สิ่งแวดล้อมดีไปหมดทุกอย่างมันก็สดชื่นแจ่มใส
ใช่ครับ
อารมณ์คนเราถ้ามันดีจิตใจมันดีอากาศดีชีวิตมันก็ดี
มันเกี่ยวเนื่องกันไปหมดเลย
เพราะฉะนั้นเราต้องทำเหตุพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าธรรมใดเกิดแต่เหตุพระศาสดาทรงแสดงเหตุและความดับเหตุแห่งธรรมนั้น
อ๋อ
เหตุแห่งความทุกข์ของมวลหมู่มนุษยชาติในเวลานี้ก็คือธรรมชาติโดนทำลาย
ใช่ครับ
ธรรมชาติจึงหันมาทำลายมนุษย์
ใช่ครับ
เมื่อเช้าดูข่าวสหรัฐอเมริกาสั่งอพยพคน 2,700,000 คน
โอ
ออก้จากเมืองอะไรเมเบิล
ครับครับ
เพราะเจอพายุเฮอริเคน
อ๋อมีเฮอริเคน
เจอพายุแล้วก็ฝนตกน้ำท่วมหนัก
ครับนี่แหละภัยธรรมชาติ
อพยพคน2 ล้านกว่าภายใน 24 ชั่วโมง
โอ้ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยเรื่องใหญ่มากครับ
บ้านเมืองเรา โชคดีที่ไม่เจอแบบนั้น
บ้านเรายังไม่เจอหนักขนาดนี้นะ
แต่เราก็ไม่รู้สำนึก
ทุกวันเนี้ย
เราก็ไม่รู้สำนึกเราก็ทำลายมันทำร้ายมันทำให้มันเสียหาย
ฮะฮะ ฮะ อืม
ฉันจึงได้บอกว่านี่คือสิ่งที่แล้วฉันไม่ได้เพิ่งทำฉันทำมาตั้งแต่ปี
ครับหลวงปู่
2528 ไอ้ 2525 26 27 28
โอ้ โหนานมากแล้วหลวงปู่20 กว่าปี30 กว่าปี 30 กว่าปีเพราะว่าตอนนั้น26
30 กว่าปีแล้ว
27 28ปีนี้59แล้ว30 กว่าปีแล้วครับ โอ้โหทำมานาน
มีผลงานเป็นที่ประจักษ์
ก็เพราะว่าตอนต้นไม้ที่ปลูกไว้ตอนนั้นเนี่ย
มันโตแล้วก็อ้ย่างที่ผู้กำกับมาเล่าให้คุณฟังนั่นแหละ
โอ อ๋อครับท่านก็มาเล่า
เขาติดตามงานฉันมาตั้งแต่สมัยฉันอยู่ถ้ำไก่หล่นและฉันก็ไปปลูกป่าที่
ครับ ที่เพชรบุรี
ถ้ำไก่หล่น
ที่ หัวหินครับ
แต่ที่หัวหินที่ประจวบ
ครับ ครับครับ
เขารู้ว่าฉันทำอะไรเพื่ออะไร
เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านก็มาติดตามงานกับหลวงปู่อีก
ก็เพลินเขาย้ายมาอยู่ตรงนี้
ครับ อ๋อเหรอฮะย้ายมาตรงนี้พอดี
จริงๆฉันไม่เคยเห็นหน้าเขาหรอกแต่ว่าเขาแอบอยู่ข้างหลังฉันฉันไม่รู้เรื่องหรอกวันนี้เขามารายงานตัว
เคยไปที่วัดด้วยแต่ก็หลวงปู่ก็ติดกิจพอดีก็เลยไม่ได้เจอ
เขาบอกเขาไปวัดบ่อย ไม่คือเขาแอบไปฟังธรรม
อ๋อครับครับครับ
เราก็เลย
ก็แสดงว่าติดตามผลงานหลวงปู่อยู่
เขารู้เขาเชื่อไงว่าเราทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองแท้จริงเราทำประโยชน์เพื่อแผ่นดินมีใครที่ไหนถามจริงไงบริษัทในเมืองไทย
หลวงปู่ ครับ
พุทธเวศไม่ใช่ร่ำรวยนะพุทธเวศก็มีหนี้มีสินเยอะแยะ
อืม
แต่พุทธเวศกล้าที่จะเจียดเงินรายได้ส่วนหนึ่งของตน
ครับ ครับ
เนี่ยคุณซื้อน้ำตาน้ำใจขวดหนึ่ง
หลวงปู่น้ำดื่มกาน้ำใจ ครับ
หนึ่งสลึงของน้ำใจก็กลายเป็นต้นไม้ให้กับแผ่นดิน
นะ อ๋อก็คือนำมาร่วม
นี่คือพิชเวช
ในโครงการนี้ครับ
นี่คือพุทธเวชคุณซื้อยาสีฟันหลอดหนึ่ง
ครับ อ่า
1 บาทของยาสีฟันก็กลายเป็นทุนต้นไม้ของแผ่นดิน
ยาสีฟัน ครับ โอ้
นี่คือพุทธเวชฉันกำหนดได้เลยว่าคุณต้องทำอย่างนี้
ครับ ครับ มีกำหนดไว้แล้วว่าจะต้องนำรายได้ส่วนหนึ่ง
ก็ถ้าอะไรที่มันรายได้น้อยก็เอาสลึงเดียว
ครับ ก็เอาน้อย
ถ้ามันมากก็เอาบาทหนึ่ง
ก็เอามากหน่อยอ๋อครับครับครับก็มาช่วยในโครงการปลูกป่านี่แหละ
ไม่ใช่แค่ปลูกป่าอย่างเดียว
มีหลายอย่างเลย
ให้ทุนการศึกษา
ครับ
ดูแลสิ่งแวดล้อม
ครับ
นะ ช่วยเหลือ อย่างเช่นอุทกภัยวาตภัย
อืมที่เจอได้รับความเดือดร้อนกันอย่างหนักเนี่ยครับ
ใช่ในช่วงปี 458 ที่ผ่านมา 54 55ที่ผ่านมา
อืม น้ำท่วมหนัก ครับ
เขาให้สนับสนุนชั้นช่วยเหลือน้ำท่วมปี
อ๋อ
54 55 ต่อ 56 เนี่ย3 ปีเนี่ยหมดไป28 ล้าน
โอ้20
บริษัทพุทธเวช กับมูลนิธิธรรมอิสระ
ครับก็คือรายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์บาทหนึ่งสลึงหนึ่งเนี่ยนะหลวงปู่
นี่แห ละผลิตภัณฑ์ ได้มาบาทหนึ่งสลึงหนึ่งเขาก็เก็บใส่กระปุกเก็บใส่กระปุก
โอ้ กลายเป็นเงินที่งอกเงยแล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือความเดือดความร้อน
ก็เอาไปช่วยสังคมสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นที่เขาลงทุนเอาสตังค์มาให้ฉันแล้วก็เอาไปจ่ายชดเชยให้ชาวบ้านและในทุนที่บุกรุกแล้วเอามาปลูกป่าคืนแผ่นดินเนี่ย
ครับ ครับก็มาจาก
ถามว่าในแผ่นดินนี้มีบริษัทไหนทำอย่างนี้
คงไม่มีครับ
บริษัทซีซัวตายแหงอะไรนั่นแหละได้ทำไหม
ครับ อ๋อซีซัวนี่จ้องจะทำลายอย่างเดียวเลย
เพราะฉะนั้น ฉันยัง ขอบใจปตท.นะ
ทำไมฮะ
ปตท.นี่เขามีวิธีคิด เขาคืนกำไรให้กับแผ่นดิน
อ๋อมีโครงการ
ปตท.เนี่ยเขาทำโครงการป่ารักน้ำให้พระเจ้าอยู่หัว
ครับ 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 ใช่ครับ
ป่าชายเลนให้พระราชินี
ครับ
ทำจนเป็นเรื่องเป็นราวเป็นล่ำเป็นสันจนผลงานเขาเป็นที่ประจักษ์กลายเป็นแหล่ง
อืม อืม
อาหาร
ใช้ได้จริง
แต่ใช้ได้จริงแล้วได้ผลจริงเขาทำมีหลักวิชาการมากฉันเคยไปดูแล้วเขาก็เคยเชิญฉันไปดู
ครับ ครับ ครับ
แต่ที่แน่ๆคือเคยไปร่วมเขาฉันเคยเชิญเข้ามาร่วมตอนที่ฉันไปปลูกป่าที่นครสวรรค์
อ๋อเคยเชิญมาร่วมด้วย
ปตท.
เป็นยังไง
ไปชี้ให้เห็นผลงานเขาว่าเนี่ยเขา10
ครับ
ลูกเขาเนี่ย
เป็นยังไง
ของที่ฉันทำนั้นเลยค่ะ
อ๋อ
คำว่าของที่ฉันคือเมื่อก่อนนี้มันหัวโล้น
เหรอครับ อ่า อ๋อฮะ
แต่เวลานี้ที่เราไปดูเนี่ย
ที่เห็น
กลายเป็นเขียวขจีเทือกเขาแม่วง
นั่นคือผลงานของเขา
ของปตท.ที่ร่วมกับชาวบ้านอีก5หมู่บ้าน
อืม
แล้วเขาให้ทุนให้วิชาการให้กระบวนการแล้วกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวของเทือกเขาแม่วงไป
อืม อืม
เพราะมันมีต้นน้ำลำธารมีภูเขามีต้นไม้เดิมทีมันมีแต่มันโดนตัด
โดนทำลายไป
โดนทำลาย
ครับ
และไอ้ไม้ที่มาทำลายก็คือไม้มะค่าใหญ่ๆที่เป็นโต๊ะไปเล่ขายใส่รถ ไปไล่ขายนั่นแหละมาจากเทือกเขาแม่วงทั้งนั้น
ที่อยากได้เฟอร์นิเจอร์ อ๋อครับ
วันนี้เขาคืนป่าสู่แผ่นดินแม่วงนครสวรรค์เขียวขจีปตท.เขาลงทุน
ชุมชน ครับ อืมครับ
เขาช่วยเหลือ
ครับ
แต่ฉันก็ยังไม่เคยเห็นมีบริษัทไหนทำอย่างนี้
อืมครับก็หวังว่าจะกลายเป็นต้นแบบให้กับบริษัทอื่นๆทำโครงการดีๆอย่างนี้ให้กับสังคมจริงๆก็บริษัทหลายบริษัทตอนนี้เขาจะมีกลยุทธ์ทางการตลาดที่เรียกว่า CSR เป็นการคืนกำไรให้กับสังคมทำกิจกรรมด้านชุมชนบ้างด้านการศึกษาบ้าง
แต่ก็เห็นมีไป
ให้ทุนการศึกษาบ้าง
แต่ทำฝายแมว
นะฮะ มี
อะไรอย่างเงี้ยนะเราเห็นแล้วมัน
<laughs> มันก็ไม่ได้ยั่งยืนใช่ไหมฮะ
ไม่
ยังไงครับ
ถามว่าเพราะอะไรก็คุณไม่รู้จักพลังน้ำป่า
โอ้มันจะพลังมากกว่าการไปทำฝายเล็กๆน้ำมาปุ๊บ
เมื่อใดที่น้ำป่ามันเกิดขึ้นไอ้ที่คุณไปทำไว้น่ะไม่เหลือไปหมด
มันพังสิครับ มันก็พังหมดเลย
มันใช้ได้ดีในยามฤดูแล้งที่เก็บกักน้ำที่ไหลลินเรื่อยๆให้มันกักไว้เป็นแอ่ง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 เพื่อสัตว์เพื่อมนุษย์แต่เมื่อถึงคราว
ครับ อ๋อ เอื่อยๆครับ น้ำหลาก
ปีหนึ่ง
ครับ
มันพาไปหมดแล้ว
ฝายที่ทำมาไปหมด
ไปหมดแล้วแล้วมันก็ไปเป็นปัญหาภาระให้กับปลายน้ำ
อ๋อครับ
เพราะไอ้วัสดุที่คุณเอามาทำปูนก็ดีเหล็กก็ดีที่โดนน้ำป่า
ทำไมฮะ มันไหลไปด้วย
มันก็ไปสุมกันอยู่ปลาย้น้ำ
โอ ย เหรอครับ
เป็นภาระ
อ่า
ไอ้ที่เขาบอกว่าฝายแมวฝายแมวน่ะเขาทำด้วยวัสดุธรรมชาติ
อย่างนี้แหละ อ๋อ
นะเขาเอาไม้เอาขี้เลนเอาหินอะไรซึ่งไม้ก็เป็นไม้ไผ่มาปักแล้วก็เอาหินในพื้นที่มาทำแต่สุดท้ายเวลาน้ำหลากจริงๆมันก็อยู่ไม่ได้
ไม้ ครับ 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 อืม
ฉันเจอมาเยอะแล้วและฉันทำมามากแล้วทำให้ฉันรู้ว่า
อืม
ไอ้ฝายแมวเนี่ยมันทำได้เฉพาะแค่ช่วงฤดูกาลหนึ่งฤดูกาลหนึ่งเท่านั้น
อ๋อถ้าอย่างนั้นเราควรจะแก้ปัญหายังไงครับหลวงปู่ควรจะทำฝายแมวไหมหรือว่าไม่ควรทำเลยหรือว่า
ดีที่สุดของฝายแมวดีกว่าฝายแมวคือปลูกต้นไม้ให้เยอะ
ครับ อ๋อ
เพราะต้นน้ำลำธาร ฉันเดินไปดูต้นน้ำแต่ละที่แต่ละที่
ครับ ครับหลวงปู่
มันเกิดจากรากไม้
นะฮะคือรากไม้นี่แหละเป็น
รากไม้นั่นนะมันแต่ละต้นแต่ละต้นนะมันปล่อยน้ำไหลลินมาเรื่อยเรื่อยจนรวมกลายเป็นสายน้ำใหญ่
ครับ นั่นแหละเป็นจุดกำเนิดของต้นน้ำ
นั่นแหละดีกว่าฝายแมวอีก
อืม
เพราะเวลาฝนตกมาเนี่ยใบไม้เนี่ยมันจะทำหน้าที่รับน้ำไว้
ครับหลวงปู่ครับ ครับ
ฝนหายไป1 ชั่วโมงคุณลองไปเขย่าต้นไม้ดูแล้วคุณยืนอยู่โคนเห็นไหม
โอ้เปียกสิครับ <laughs> ก็เปียก
เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการชะลอน้ำแบบธรรมชาติแล้วเมื่อมันตกลงมาฝนหายแล้วน้ำที่อยู่บนใบไม้เนี่ยแหละมันก็จะลงไปอยู่ข้างล่าง
ครับ ครับ ไหลลงไป ครับ
ไอ้รากไม้เนี่ยมันจะทำหน้าที่เหมือนท่อ
เป็นท่อ
ที่ส่งน้ำหน้าดินลงไปเก็บไว้ใต้ดิน
อ๋อเป็นท่อเก็บไว้ครับ
เมื่อมันน้ำไปเก็บไว้ใต้ดินเสร็จเรียบร้อยถึงเวลาโลกมัน ฤดูกาลมันเปลี่ยนบรรยากาศรอบข้างนอกมันร้อน
ครับ ครับ พอมันเข้าหน้าร้อนหน้าแล้ง
ต้นไม้มันจะทำหน้าที่ว่ามันทนอยู่ไม่ได้แล้วมันก็จะคลายน้ำออก
ครับ อ๋อ
นี่ธรรมชาติเลย
เป็นสิ่งที่มีมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วใช่ไหมหลวงปู่
แต่เมื่อไอตัวกระบวนการกักน้ำเก็บน้ำและคลายน้ำมันไม่เหลือเลย
ครับ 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 โอ้แย่เลยทีนี้
แล้วมันจะเอาอะไรมาล่ะ
มันไม่มีอะไรมาอุ้มน้ำมาดูดซับน้ำเลย
ก็ไม่มีฟองน้ำ
ครับ ก็ไหลฝนตกลงมาไหลลง
ก็หายไป สุดท้ายก็น้ำบ่าท่วมตรงนี้น้ำท่วมนะคุณ
อ้าวเหรอฮะหลวงปู่
ช่วงที
พื้นที่ตรงนี้เหรอครับ
่น้ำหลากน้ำป่ามาเนี่ยแถวนี้ท่วมหมดท่วมไปยันหน้าอบตนู่นเลย
อ้าวเหรอ อบตก็โดนเหมือนกันไม่รอด
หน้าอบตเลยท่วมเลย
อ๋อ
แถวนี้นี่
ครับครับ
ครึ่งน่องที่คุณยืนนั่งอยู่เนี่ย
ท่วมถึงตรงนี้เลยนะ นี่อยู่บนเขานะหลวงปู่
ก็นั่นแหละก็น้ำป่ามันมาแรงไง้
โอ
ท่วมอยู่วันสองวันก็หาย
ครับ
พื้นข้างในที่นอนเนี่ยเละหมด
อ๋อ ครับ
เวลามันมาอะไรก็เอาไม่อยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นที่มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะเขาข้างบนมันหัวโล้นเดี๋ยวถ้าหากว่าคุณมีเวลานั่งรถไปดูคุณจะเห็นเลย
ไม่มีต้นไม้ครับ ฮะ
มันก็หัวโล้นเป็นหย่อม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 
เปลี่ยนไปหมด
แล้วแถมมีเวลานี้มีการไป
ทำไมครับ
ปักหลักเขตของตัวเอง
อ้าว
ยึดตามข้างๆถนนตรงไหนทำเลดีปัก
ฮะ อ้าว
ฉันเคยไปไล่รื้อกับอบตเนี่ย
อ๋อเหรอคืออยู่ดีๆมาปักเองโดยพละการเหรอหลวงปู่เอ้า
เราเคย ขึ้นไปไล่รื้อถามอบตถามป่าไม้นี่ของใครอ่ะ
ฮะฮะ อ่ะ
บอกไม่ใช่ของใครนะของป่าไม้อ้าวแล้วคุณยอมไหมเข้ามาปักได้ไงเราก็สั่งคนเอ้ารื้อ
หรือเลย <laughs> แล้วเขาปักไว้ทำไมเขากันที่ไว้เขาจองไว้ทำอะไรหลวงปู่
การที่จองเอาไว้จะขายของข้างทางต้อนรับนักท่องเที่ยว
เขาจะ อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าข้างบนเนี่ยมันพอเลยไปหน่อยก็จะเป็นดอยอินทนนท์ไง
อ๋อ
ทางนี้มันเป็นทางเชื่อมที่ขึ้นอินทนนท์ได้
ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวก็ผ่านมาขายของได้
ใช่ ใช่ แล้วก็มีชนเผ่า
อ๋อ ครับ
ชนเผ่าเขาก็มีวัฒนธรรมปกากยอมูเซอร์
ครับ ครับ
กะเหรี่ยงกะราง
ครับ อืม
ย้อ
บางคนเขาก็ขึ้นไปท่องเที่ยวไปดู
ก็ขึ้นไปดู
วิถีชีวิต
เพราะงั้น
ครับ
สิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วมันเป็นต้นทุนทางสังคมที่เราต้องอนุรักษ์
ครับหลวงปู่
ถ้าเมื่อใดที่เราไม่ทำมันเราไม่ทำลายมันมันก็จะอุปถัมภ์เราเมื่อใดที่เราไปทำลายเขาเขาก็จะทำลายเรา
อืม อืมครับก็จะเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นผลกระทบซึ่งกันและกันอย่างนี้มาถึงตอนนี้เราก็คงจะพอเห็นแล้วนะครับว่า
ใช่
จากที่มนุษย์เราเนี่ยนะครับมีความทะเยอทะยานอยากที่จะต้องการดูแลเลี้ยงตัวเองแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับก็มีความต้องการมากกว่านั้นในการที่จะ
เลี้ยงไม่รอด เลี้ยงตัวเองไม่รอด
แสวงหาผลประโยชน์ให้กับตัวเองบ้างแล้วก็บางทีเนี่ยรู้เท่าทันไม่ถึงการของกลุ่มนายทุนบ้างนะครับก็เลยกลายเป็นเหยื่อของกลุ่มนายทุนซึ่งนายทุนเหล่านี้เขาไม่ได้คำนึงถึงสภาพแวดล้อมถึงชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็ถึงอนาคตของผืนป่าอนาคตของประเทศชาติหรอกนะครับก็เลยทำให้เกิดความเสียหาย
แปลงข้างหน้าเนี่ยนะ แปลงข้างหน้าที่คุณเห็นเขาโล้นแล้วมีข้าวโพดเนี่ยนะ
ครับหลวงปู่
นี่ไม่ใช่ของชาวบ้านนะ เนี่ยของครูนะ
เขาเป็นเจ้าของเป็นคุณครูเหรอฮะเหรอฮะ
ของครูของข้าราชการครูที่ปลดเกษียณแล้วหรือยังยังไม่แน่ใจและอีกข้างหนึ่งก็เป็นของนายทุนนะในตลาด
อ่า ครับ
เป็นของพ่อค้าขายข้าวนะ
อ๋อ นี่ของคุณครัวของพ่อค้าอยู่ตรงนี้
แต่ชาวบ้าน
ไปปลูก
เอาไปชาวบ้านที่คนขายที่ให้
ครับ
ต้องไปเช่าที่เขา
เช่าที่เขาเพิ่มมาปลูกข้าวโพดให้อีกทีหนึ่งเท่าที่เราเห็นเนี่ยนะฮะ
เช่าที่เขา ฉันจึงได้บอกว่ามันมีอะไรที่แล้วถึงเวลาเขาสำรวจเนี่ยเห็นว่านี่สำรวจเพิ่งจะสำรวจไป
ครับ
พวกนี้ก็จะไปจ้างให้ชาวบ้านที่เป็นเจ้าของที่เดิมเอามาสำอ้างว่านี่ของฉันแน่
อืม
ก็จบ
สมอ้างกันครับนี่ปัญหามันเป็นแบบนี้
มันซับซ้อนมากโอ้ยอะไรที่มันถ้าคุณเข้ามาลงในพื้นที่แต่ละพื้นที่มันจะมีปัญหาที่ซ่อนเงื่อนงุมงำเยอะแยะมากมายยาก
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
เพราะฉะนั้นก็ ถ้าเป็นไปได้รัฐบาลจะต้องทำกระบวนการปฏิรูปที่ดินใหม่ก็ด้วยกระบวนการที่เรียก ที่รัฐบาลก็ทำอยู่เรียกคืนทั้งหมด
เรียกคืนผืนป่า
เหมือนกับเอามาคืนแล้วก็มาเขย่ากันใหม่ในเข่ง
คือบริหารจัดการใหม่
แต่มาเขย่ากันใหม่ในเข่งแล้วก็เอามาลงทะเบียนไว้ใครไม่มีเอาไปเอาไปเอาไปแล้วอย่าทำแค่ปีเดียว
อ่า ครับ ครับ อืม ครับ
ปีหน้าทำใหม่
เอาก็คือจัดการใหม่
ทำใหม่ไม่งั้นเดี๋
อ่า ครอบครองยาวเลยนะทีนี้ไม่ได้นะ
ยว ไม่
ฮะ
ทำทุกปีทุกปีเรื่อยๆเดี๋ยวไอ้คนซื้อเฮ้ยเดี๋ยวกูก็โดนคืนอีกแล้ว
อ่าคือ
มันก็จะไม่ซื้อ
เพราะว่าอนาคตเดี๋ยวอีกปีหน้าก็จะต้องเปลี่ยนอีกแล้ว
ปีหน้าก็จะโดนเอามาค่าเข่งเนี่ยขยะ
อ่า
แล้วเอาไป
อ๋อ ครับ
ต้องอย่างนี้ถึงจะอยู่รอด
ต้องประจำต้องทำวิธีนี้เลย
ต้องทำวิธีนี้เท่านั้นแต่ถ้าจะบอกว่าเอาไปอยู่กัน 7 ชั่วโคตรโอ้ย7
ครับ อ่า โอ้ย
วันมันก็ขายแล้ว
เพราะว่ารู้ว่าอนาคตเป็นยังไงแล้วก็ขายเลย
ขายแล้ว
นายทุนก็สบายเลยแบบนี้
แล้วก็ไปลุกกันใหม่เพราะงั้นวิธีก็คือเอามาใส่เข่งมีเท่าไหร่เอามาให้หมดแล้วก็เขย่าเขย่าอ้าวจับฉลากหยิบไปเอาไปเอาไป
อ่า ครับ ครับ
เอาปีหน้ามาต่อสัญญา
แล้วดูผลเป็นรายปีไปใช้ประโยชน์จริงหรือเปล่า
ดูผลปีต่อไปก็มาต่อสัญญา
อ๋
แล้วผู้ต่อสัญญาเท่านั้นจะมีสิทธิ์เข้าไปทำกิน
อ ครับ
ถ้าไม่ทำกินแล้วให้คนอื่นเช่าแสดงว่ารวยแล้ว
ครับ แสดงว่า
ไม่ทำประโยชน์เอาคืน
ไม่ทำประโยชน์ คือต้องดูทุกปีเลยว่ามีผลผลิตไหมเอาไปให้ขายหรือเปล่า
แล้วก็ตั้งคณะกรรมการลงไปตรวจสอบ
อ๋อ ลงไปดูเลยนะครับ
ให้กรรมการหมู่บ้านเนี่ยไม่ต้องเอาคนอื่นชาวบ้านเนี่ยเข้ามาตรวจสอบว่า
ครับ ครับ
หนึ่งก็คือป้องกันคนแปลกหน้าเข้ามาทำเรื่องที่ไม่ดีในหมู่บ้าน
เดี๋ยวจะมีบุคคลอื่นเข้ามานะ
สองก็คือทำให้หมู่บ้านเรามีศักยภาพที่แข็งแรงแล้วเราก็ดูแล
ครับ
เขาเรียกว่าทรัพยากรรักษาเอาไว้ให้ลูกหลานเราเอง
ร่วมกัน ครับก็จะเป็นการดูแลด้วยกันของตัวเองของเจ้าของพื้นที่ของชาวบ้านเอง
ใช่ นี่มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแต่ถ้าอยู่ดีๆแล้วเอาไปแล้วก็เจ็ดชั่วโคตรเดี๋ยวก็หมด
ครับ <laughs> ก็จะเป็นสภาพแบบนี้แหละนะครับ
หมดอย่างที่เห็น
ครับก็เป็นอีกหนึ่งข้อคิดแล้วก็เป็นอีกหนึ่ง ความคิดเห็นดีๆนะครับจากหลวงปู่พุทธอิสระก็หวังว่ารัฐบาลชุดนี้ฟังอยู่ รัฐบาลชุดนี้ฟังอยู่แล้วก็ได้ติดตามนะครับ
รู้สึกว่าเขาจะฟังฉันทุกวันเนี่ยนะ
ใช่ไหมหลวงปู่นั่นไงผมก็ว่าเหมือนกัน
รู้สึกว่าจะฟังกันทุกวันแหละอะไรที่ฉันพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องทุกทีอ่ะ
นะเพราะว่าเราก็เห็น เราก็เห็นหลายๆอย่างที่ว่ารัฐบาลเขาก็มีการปรับเปลี่ยนปรับแผนแล้วก็มีการที่จะเขาเรียกว่าการปฏิบัติงานเชิงรุกได้ไหมหลวงปู่
ก็ คือเราต้องยอมรับนะว่ารัฐบาลเนี่ย
ครับ
เขาทำงานอยู่ในแรงกดดันรอบ และแรงกดดันนั้นหนึ่งก็คือคนที่เชียร์
อ๋อ ครับ
สองก็คือคนที่ไม่ชอบ
ใช่
ไอ้คนที่เชียร์ก็เชียร์ด้วยความหวังว่ารัฐบาลจะทำได้ในสิ่งที่ตัวเองคาดหวัง
ครับ
คนที่ไม่ชอบ ก็พยายามจะหาวิธีบ่อนทำลาย
อ่า
ทำลายแล้วก็ปิดบังข้อมูลเดิมๆแล้วถ้าจะมาทำตัวเป็นกลมกลืนก็จะไม่พูดจริง
ครับ อ๋อ
เพราะงั้นเราก็ต้องช่วยกันให้ข้อมูลในทั้งมุมบวกมุมลบ
ครับ ครับ
ให้รัฐบาลเขาไปคิดชั่งเขาจะได้ตัดสินใจได้ถูกต้อง
ครับโอ้ล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับหวังว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองคณะรัฐบาลนะครับรวมถึงประชาชนคนไทยเองที่ได้ร่วมรับฟังแล้วก็ร่วมรับชมรายการอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับก็คงจะเห็นแล้วว่าวัฏจักรของการบ่อนทำลายทรัพยากรของชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพยากรป่าไม้ซึ่งเป็นทรัพยากรสำคัญนะครับซึ่งจะมีหน้าที่ในการเป็นจุดกำเนิดน้ำแล้วก็ช่วยกันในการอนุรักษ์นะครับแล้วก็ทำให้เติบโตต่อไปแล้วก็ไม่ทำให้เกิดภัยพิบัติเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่เราทุกคนจะต้องช่วยเหลือกันคนละไม้คนละมือเหมือนอย่างโครงการปลูกป่าที่ไม่ว่าประชาชนเป็นชาวบ้านเป็นอบต.เป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้เป็นตำรวจเป็นทหารหรือว่าเป็นใครก็แล้วแต่ในบ้านนี้เมืองนี้ก็สามารถร่วมกันปลูกต้นไม้แล้วก็กลายเป็นมือเล็กๆที่จะสร้างผืนป่าที่ กว้างขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็สร้างต้นไม้ที่ใหญ่โตขึ้นไปได้เรื่อยๆได้นั่นเป็นสิ่งที่เราคาดหวังว่าจะสร้างจิตสำนึกให้กับทุกๆคนในสังคมนะครับได้เห็นความสำคัญของผืนป่าและสิ่งสำคัญก็คือได้รู้เท่าทันบริษัทหรือว่ากลุ่มทุนต่างๆที่เข้ามารุกคืบแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับผืนป่าในประเทศไทยจนเกิดผลกระทบเรื่องของสภาวะอาหารสภาวะความเป็นอยู่รวมถึงโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันอยู่ในขณะนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าแนวทางที่หลวงปู่พุทธอิสระได้เมตตาอธิบายวันนี้นะครับทั้งหมดทั้งกระบวนการเนี่ยท่านผู้ชมทุกท่านก็คงจะได้กระจ่างแจ้งแก่ใจรวมถึงฝากความหวังไปยังผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองถ้าหากเห็นว่านโยบายหรือว่าสิ่งที่เป็นแง่คิดสิ่งไหนที่สามารถนำไปปฏิบัติได้ก็ขอให้ท่านนำไปปฏิบัติกันอย่างจริงจังเพื่อคืนชีวิตเพื่อคืนผืนป่าให้กับประชาชนคนไทยทุกคนและก็ร่วมสืบทอดเจตนารมณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับในการอนุรักษ์ผืนป่าและก็ปฏิบัติตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับในช่วงท้ายของรายการนี้ขอกราบนมัสการหลวงปู่พุทธอิสระครับ
สำหรับรายการหยิบมาเล่าภาคบ่าย กรณีพิเศษ เรียกว่าช่วงพิเศษในการปลูกป่าถวายพ่อหลวงแม่หลวงของชาติในวันนี้เนี่ย พวกเราท่านทั้งหลายก็ได้รู้ถึงความเป็นจริงแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นจริงในสถานการณ์ปัจจุบันรวมทั้งธรรมชาติที่ได้รับการเยียวยารักษาได้ในแค่เศษเสี้ยวหนึ่งเท่านั้นซึ่งมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนักเพราะชั่วชีวิตของคนเนี่ยมันมีอายุขัยยาวนานถ้าทุกคนได้ช่วยกันร่วมไม้ร่วมมือปลูกต้นไม้กันคนละต้นต่อคนละวันเนี่ยนะวันละคนเนี่ยหรือว่าคนหนึ่งต่อหนึ่งวันหนึ่งต้นเนี่ยนะ ปีหนึ่งมันก็365วันก็ได้365ต้น พุทธอิสระก็ไม่ต้องมาเหนื่อย ประเทศไม่ใช่ของพุทธอิสระแผ่นดินนี้ก็ไม่ใช่ของพุทธอิสระคนเดียวประเทศนี้เป็นของคนไทยทุกคนอยากให้คนไทยทุกคนมีส่วนร่วมบ้านเมืองเราจึงจะอยู่กันได้เจริญธรรม
สาธุ วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ยุงมาแล้ว
ยุงเยอะเลย
อืม